สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตั๊กแตนก็มีตัวช่วยสำหรับคนที่ท้องผูกไม่ค่อยขับถ่าย หรือว่าคนที่ไม่ค่อยชอบทานผัก นั่นหมายความว่าร่างกายของเราขาดผักอย่างรุนแรง ก็เลยให้เราทำให้เราขับถ่ายยาก แต่มีตัวนี้ค่ะ เวกกี้ไฟโตนะคะ ซึ่งเป็นน้ำผักผลไม้รวม 25 ชนิดทำให้เราขับถ่ายง่าย เทียบเท่ากับการกินผักหลายกิโลเลย อันนี้แตนเทใส่แก้วแล้วนะคะ คือเราก็ชงกับน้ำเปล่า เราชงกับน้ำเปล่าเลยนะคะทุกคน นี่ ใส่น้ำไม่ต้องเยอะถ้าอยากกินอร่อย ใส่น้ำประมาณ 100 มิลลิลิตรพอนะคะ ไม่ต้องเยอะ แล้วเราค่อยกินน้ำตามนะคะ ทุกคน นี่ เวกกี้ไฟโตนะคะ คือแบบแตนเนี่ย ขนาดแตนกินแบบเขาเรียกว่าแตนน้ำหนักลงแล้วอะแตนยังแบบยังกินแล้วมันยังรู้สึกดีอะมันเหมือนว่าเราแบบได้ขับถ่ายนู่นนี่นั่นแบบ มันได้ตลอดอะแล้วมันสดที่สำคัญคือมันสดชื่นมาก กินกับน้ำเย็นนะเอาน้ำเย็นเจี๊ยบเลยนะยิ่งเอามาแบบว่า แช่ฟิตแบบ เอาให้มันเป็นวุ้นเลย มันจะแบบอร่อยมากนะคะสดชื่นมากทุกคนเวกกี้ไฟโตวันละ1แก้วก่อนนอนนี่หรือจะกินมื้อไหนก็ได้ ที่เราสะดวก กินพร้อมกับมื้ออาหารเลยยังได้เลยนะ เป็นเหมือนน้ำผลไม้อะเพราะว่าเนี่ยมันคือผักผลไม้รวมนะคะ เป็นเหมือนเทียบเท่าเรากินผักหลายๆกิโลเลย ทดแทนเวกกี้ไฟโตนะคะ ต้องบอกว่าสุดๆเลย อร่อยมากอะดีอะผ่านมาตรฐาน GMP นะคะ มีอย.เรียบร้อยนะคะ บอกเลย แนะนำเลยค่ะ ใครสนใจคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ หรือเข้าไปที่แฟนเพจนะฮะของแตนทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจกาแฟSOUแฟนเพจบองแตนแฟนเพจตั๊กแตนชลดานะฮะหรือว่าแฟนเพจตั๊กแตนชลดาค้าขายทำมาค้าขาย
ทำมาค่ะหรือจะเป็นไลน์แอดก็ได้นะ
LINE @แตน55ใส่แอดข้างหน้าก่อน at sign นะคะ @TAN แล้วก็เลข5 2ตัว55นะคะ หรือว่า LINE @SOU
ใช่
@SO ขีดกลางแล้วก็ U ขีดกลางนะคะ ไม่ใช่ขีดใต้นะ
ใช่ที่สุด
เวกกี้ไฟโตเวกกี้ไฟโตกินแล้วดี กินแล้วขี้ผักเยอะเยอะผักเยอะเยอะลองสิคะแล้วจะติดใจเวกกี้ไฟโตเวกกี้ไฟโต
ไม่ไปสักทีเขย่าจนกง